สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดีจิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น แข็ง
ผลิตรายการโดย T-Amulet studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโทนบางแคนะครับ เจอกับผมในรายการหยิบกล้องส่องพระทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9:30 น.โดยประมาณนะครับ เจอกันแล้วนะครับ ก็พูดถึงเรื่องราวของพระเครื่องนะครับ แบบถูกทาง สะสมยังไง ศึกษายังไงให้ถูกทาง วันนี้ผมมีพระเครื่องนะครับของพระอรหันต์กลางกรุงนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมหนึ่งองค์ นั่นคือพระสมเด็จหลังงูนะครับ เจ้าคุณนอนนี่ต้องบอกก่อนนะครับ เขาจะดังมากคือหลังอุหลังงูหลังเต่าครับสามอย่าง หลังอุหลังงูหลังเต่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเอาหลังงูมาให้ชมกัน หลังงูเป็นยังไงไปดูกันครับ อ่ะโอเคนะครับ โอเคครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับเขาเรียกว่าสมเด็จนะครับ สมเด็จหลังงูนะครับ สมเด็จหลังงูเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสมเด็จหนึ่งชนิดนะครับที่เป็นพระยอดนิยมของเจ้าคุณหนอนะครับ สมเด็จหลังงูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระที่สร้างหลังจากหลังอุนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นสร้างเพื่อตอนนั้นมีภัยเรื่องของคอมมิวนิสต์มีอะไรพวกนี้นะครับ เขาก็เลยนะครับมี เรื่องของที่จะสร้างพระเพื่อจะไปแจกทหารเป็นหลักนะครับเขาก็เลยสร้างหลังงูนะครับ จงอางศึกนะครับประมาณว่าจงอางศึกนะ โอเค พระพิมพ์นี้เนี่ยมีการปลอมนะครับ แต่ว่าปลอมเนี่ยไม่เหมือนเพราะว่าพระพิมพ์นี้ใช้เนื้อผงนะครับ มวลสารเยอะมากดีมากนะครับ เป็นเนื้อผงมวลสารที่มาจากพระสงฆ์น้ำนะครับ พระสงฆ์เกาหลีนะครับ มาผสมแล้วก็กดพิมพ์นะครับ หลังงูเนี่ยเป็นพระยอดนิยมนะครับ ที่ต้องบอกว่าหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับพระเนี่ยของเจ้าคุณนอจะมีหลังอุหลังงูหลังเต่า และอีกอย่างหนึ่งคือหลังสิงห์นะครับ คนอาจจะไม่เคยได้ยินนะ แต่มันมีอยู่นะครับ เจ้าคุณนอเนี่ยต้องบอกว่าท่านเป็นพระอรหันต์กลางกรุงและเป็นพระที่มีความนิยมมาก่อนหลวงปู่โต๊ะนะครับ ต้องใช้คำว่าก่อนหลวงปู่โต๊ะนะ นะครับ พระรุ่นนี้ดูยังไง หยิบมาจำพิมพ์ก่อนนะครับจำพิมพ์ก่อน พิมพ์เนี่ยจะคล้ายๆพิมพ์เจดีนะครับ พระสมเด็จพิมพ์คล้ายๆเจดีนะครับ เส้นซุ้มเนี่ย นะครับ เส้นซุ้มเนี่ยนะครับจะรับกันทั้งองค์นะ เส้นซุ้มเนี่ยจะต่อเนื่องจำพิมพ์ก่อนนะจำพิมพ์ก่อน เส้นซุ้มจะต่อเนื่องและเส้นซุ้มเนี่ยจะไม่เหมือนพระอย่างอื่น เส้นซุ้มของพระหลังอุเนี่ยจะเป็นสัน เราจะสังเกตง่ายๆจะเป็นสัน จะเป็นสันเลยเป็นสันเขาเรียกว่าสันสามเหลี่ยม นะครับสันสามเหลี่ยมนะครับ เนี่ยเป็นสันเงี้ยเอานี้นะครับเห็นไหม กดบางองค์ก็กดติดทั้งหมดบางองค์ก็กดไม่ติดบ้างนะครับแล้วเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อจะย่นๆทั้งองค์เลย เนี่ย หน้าพิมพ์เนี่ยจะย่นๆนะครับเหมือนกับมวลสารมันเหนอะนะครับย่นๆนะย่นๆนะแล้วก็จะมีเม็ดนะครับเนื้อเกินตรงนี้นะครับ ไอเม็ดตรงนี้มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับส่วนมากก็มีนะครับส่วนมากก็มีมันเป็นเม็ดในพิมพ์นะครับเป็นเม็ดในพิมพ์นะตรงนี้จะเกิดเป็นเนื้อเกินตรงนี้นะครับแล้วพระเนี่ยจะออกฟูฟูเนื้อจะฟูฟูย่นย่น นะครับจำพิมพ์ให้แม่นนะครับแขนลึกนะครับ เนี่ย นะครับหน้าพระนี่เป็นเกศตุ่มเป็นตุ่มเลยนะครับพระเนี่ยจะฟูฟูย่นย่นแบบนี้นะครับ ข้างนะครับข้างเนี่ยตัดแล้วก็จะตัดเฉียงเฉียงแบบนี้สับเฉียงเฉียง ของเก๊เนี่ยตัดตรงๆของแท้เนี่ยจะสับเฉียงเฉียงแบบนี้ นะครับสับแล้วเหมือนมีการเก็บด้วยกระดาษนะตัดแล้วเขาเก็บด้วยอาจจะเก็บด้วยกระดาษทรายอะไรเงี้ยเก็บนะครับรอยนะครับเก็บด้วยกระดาษทรายนะครับด้านหลังนะครับจำให้แม่นๆนะครับร่องงูเนี่ยมันจะลึกนะครับ เห็นไหมครับฝั่งนี้นะครับดูง่ายๆเลยนะฝั่งนี้เนี่ยมันจะลึกกว่าฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นร่องลึกลงไปเลยตรงนี้นะครับลึกลงไปเลยฝั่งนี้จะตื้นกว่าฝั่งนี้จะลึกกว่า และเนี่ยเห็นไหมมันจะย่นๆเนื้อเหมือนเนื้อมวลสารมันดีอ่ะมันไม่เข้ากันนะครับมวลสารดีนะครับมวลสารเยอะรุ่นนี้เป็นพระอันนี้มวลสารเยอะกว่าหลังอุนะครับต้องบอกว่าหลังอุเป็นสมเด็จรุ่นแรกก็จริงนะเป็นสมเด็จยอดนิยมก็จริง เนื้อรุ่นนี้เนี่ยเขาว่าผสมเนื้อบางขุนพรหมผสมเนื้อเยอะแยะมากมายนะครับ เวลาเราเห็นเนี่ยเนื้อจะคล้ายๆ09ก็มีนะครับบางขุนพรหม09เลยนะครับเพราะพระสร้างปีได้เรียกกันแล้วมีผสมผงสมเด็จเยอะมากนะครับมีหลายอย่างเป็นสมเด็จองค์หนึ่งที่น่าใช้ที่สุดนะของพระเจ้าคุณนอนะครับนี่คือหลังงูนะครับและจะยอดนิยมมากสำหรับคนที่เกิดปีมาลงมาเสงเนี่ยเขาจะชอบมากรุ่นนี้นะครับโอเคนะครับก็อันนี้ประมาณนึงนะครับที่การลักษณะการดูนะของเก๊ได้ใกล้เคียงนะแต่ไม่เหมือนนะครับเก๊มันจะเล็กนะครับแล้วเนื้อมันจะแน่นถ้าของแท้เนื้อจะฟูๆนะครับบางองค์ก็อมเหลืองบางองค์ก็อมเขียวแล้วแต่นะครับสภาพพระนะครับก็โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของพระเครื่องที่วันนี้เอามาแบ่งปันความรู้ให้กันนะครับใครมีพระนะอยากปล่อยให้ผมเช่านะครับก็สามารถนะครับ สามารถส่งมาได้ที่ Line แอดนะครับ TONE8888 ใส่ at sign ข้างหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าจะเจอผมนะครับจะเจอผมก็วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสมาหาผมที่สตูได้นะครับอังคารศุกร์เจอพันทิพย์นะครับตั้งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นนะครับแต่ทางที่ดีนะครับจะปล่อยพระผมเช่าเนี่ยส่งรูปมาดูก่อนส่งรูปพร้อมเบอร์โทรนะครับถ้าผมสนใจติดต่อกลับและนัดกันนะครับอย่ามาแบบมาวัดดวงมาไม่เอาเสียเวลาเชื่อผมนะครับเวลาไม่ได้แล้วเสียใจนะครับแล้วก็เสียเวลาด้วยเพราะนั้นเนี่ยยังไงก็โทรนัดกันก่อนนะครับนัดกันก่อนนัดกันผมมีแอดมินดูตลอด24ชั่วโมงนะครับอย่าลืมนะครับก็ส่งมาก่อนแล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับฝากกดแชร์ใน Facebook Fanpage ตรงนี้แล้วก็ฝากกด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันนะครับใครสนใจพระเครื่องอะไรก็หามีความรู้มาแบ่งกันตลอดนะครับวันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับอีกหนึ่งปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ของวงการพระเครื่องกับการรวบรวมชนวนมวลสารของพระเครื่องยอดนิยม 108 องค์นำมาหลอมรวมเพื่อจัดสร้างเหรียญแปะโรงสีท่านอาจารย์โง้งกิมโคยรุ่นมงคล 108 วัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาลพุทธคุณเป็นเลิศและประสบการณ์ที่บรรดาลูกศิษย์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีทั้งทางเมตตามหานิยมค้าขายเจริญรุ่งเรืองโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างขึ้นเพื่อนำรายได้ทั้งหมดไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานี โดยมีพิธีหลอมชนวนมวลสารที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มีพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังในครั้งนี้อย่างมากมายอาทิ พระภาวนาวิสุทธิโสพล หลวงพ่อสุรศักดิ์เจ้าอาวาสวัดประดู่พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงครามพระครูเกษมจันทวิมลหรือพระอาจารย์แดงเกจิชื่อดังของเมืองกรุงเก่าเจ้าของฉายานิ้วมหามงคลพระอาจารย์แก้ววัดตะโกหลวงพ่อชำนาญวัดชินวนารามพระมหาจำนงวัดท่ากระบือและพระครูรัตนธรรมรักษ์เจ้าอาวาสวัดศาลเจ้าส่วนในพิธีปลุกเสกจริงในวันที่ 25 ตุลาคม ณ อุโบสถวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาลพุทธคุณเป็นเลิศจัดสร้างทั้งหมด 39,999 องค์เท่านั้น ท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อสั่งจองได้แล้ววันนี้ที่อันโอกิเบอร์โทรติดต่อ 0643989636 หรือที่เพจ Facebook รับเช่าพระเครื่องอันโอกิและทางไลน์ที่ ID Line อันโอกิ AUNOKI อย่าพลาดกับของดีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาล พุทธคุณเป็นเลิศกับเหรียญแปะโรงสีรุ่นมงคล 108 รีบจองกันเข้ามาของดีมีจำนวนจำกัด พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028